อะไรครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ช่อง Roma No.1 ครับมาเล่นเกม Totem Wonders ครับผมเกมใหม่ของค่าย PG ครับ วันนี้มาทุน ห้าสิบ บาทนะครับ ก่อนกดมาเล่นก็ไปดูสูตรสแกนสล็อตมาก่อนนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ bet สองเอา bet สองบาทไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวลด bet นะครับเดี๋ยวดูกันนะวันนี้จะเป็นไงนะครับเพราะว่าดูสูตรสแกนมาก่อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเล่นทุนน้อยนะแตกดีนะเพื่อนเออทุนน้อย bet น้อยนะรู้สึกว่าจะมานะเออจะมา ลองดูลองดู ลงมาสี่สิบแล้วนะหายไปสิบบาทนะครับถือว่าไปเร็วนะเพื่อนเรา bet สองบาทนะครับ เนี่ยฮะกินรัวๆว่ะ โอเคเดี๋ยวลงสามสิบบาทผมลด bet เหลือหนึ่งบาทดีกว่านะเออค่อยๆไปดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ bet ทุนห้าสิบบาทเองนะฮะ แตกหนึ่งบาท <laughs> จะเลยละ เฮ้ย ตัวแพงครับผมมา สิบสองบาทครับ ชึบไปได้ตัวแพงอีกครับแปดบาทครับผม อ่ามีสองบาทครับ ชึบเออ หกสิบตังค์ <laughs> โอเคผมว่ามันจะกินคืนแล้วอะเนี่ย เดี๋ยวลงสามสิบบาทเดี๋ยวลด bet เหลือหนึ่งบาทดูนะครับเผื่อมันจะจ่าย ไม่หรอกผมกลัวคลิปมันสั้นนะถ้ามันหมดเร็วนะครับ เฮ้ย มาหนึ่งบาทโอ้ เจริญ เออ คูณสองครับผมหกบาท ชึบชึบ เอ้า ไม่ได้ฮะลายไม่ตรง เฮ้ย โอเค ผมว่าเหมือนจะหมดเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะวายคู่ครับผม ไปเท่าไหร่ ขอคูณห้าสองตัวเลยโหดเลยนะ คูณห้ามาหนึ่งเอ้าข้างหลังคูณสามครับผมมา สิบห้าครับผมคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ อ่าเป็นร้อยเลยหรือเปล่า อ่าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทครับผม เอ้ยขึ้นสามร้อยครับ มา เอ่อผมว่าเดี๋ยวเพิ่มเบ็ด เอาสัก อ่ะ ห้าบาทไปก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมันกินแล้วเราจะได้ ไม่เจ็บเยอะนะครับผม <laughs> ไม่เจ็บเยอะ มันกินจริงๆอะ เฮ้ย เอ้ยได้อยู่ ไม่มีคูณนะครับ เฮ้ยรู้สึกมันแตกไม่สะใจอะไรนะดูมันแตกน้อยมากเลยเบ็ดน้อย มาเอาเบ็ดสิบบาทแล้วกัน ห้าคูณห้าครับผมยี่สิบห้าบาท เฮ้ย โอ้โห ตัวสุดท้ายไม่เข้าครับ เกมนี้ผมเล่นรอบพิเศษนะเพื่อนก็เพื่อนๆยังเล่นไม่ได้นะเกมยังไม่เข้านะครับผมถ้าเกมเข้าแล้วเดี๋ยวมีแบบ broadcast แจ้งนะครับผมที่ไลน์ด้านล่างนะ add ไลน์ไปรอได้เลยนะครับยังไงวายสองตัววายคู่ครับผม ขอคูณหนักๆขอคูณหนักๆผมมีวายตรงกลางด้วยนะ มีวายตรงกลางด้วยนะปกติไม่ค่อยได้นะครับ เท่าไหร่ คูณห้ากับคูณสามอีกแล้วนะคูณสิบห้าครับผมสองร้อยคูณสิบห้าเท่าไหร่วะ อ่าสามพัน ใช่ไหม ถึงเปล่า เออสามพันสามสิบบาทครับผม มา อ่ะสามพันสองครับโอเค เพิ่ม bet เอาหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะ ค่อยๆไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันถ้ามันกินเยอะเดี๋ยวเราไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าแตกมันสะใจเดี๋ยวเพิ่ม bet ใหม่ดีกว่า <laughs> แต่รู้สึกว่าวันนี้มันจะมานะ เฮ้ยโอ้โหตัวแพงข้างหลังไม่มานะ คูณห้าไม่จ่าย คูณสอง คูณสามไม่จ่าย มาสองร้อย มันจะหมดแล้วเนี่ยมันลงไปพันหนึ่งแล้วอะ งั้นเดี๋ยวเพิ่ม bet ใส่เลยดีไหม อ่ะ อ่ะไม่เข้าครับ ลงพันห้าแล้วอะหายไปครึ่งแล้วอ่ะเพื่อน เออเจ็ดร้อยห้าสิบครับสวยขึ้นมาได้นะ อืมคูณสองครับผม สองร้อยห้าสิบบาท จึ๊บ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 โอ้โหวายคู่มาอีกแล้วยังไงขอได้ป่ะคูณยี่สิบห้า โหดเลยนะถ้ามานะเพื่อน <laughs> คูณคูณสองว่ะคูณสามครับโอเคโอ้ห้าพันนะ เออหก เท่าไหร่วะหกห้าสามสามหมื่น โอ้โหหนักเลยนะ ใช่ป่ะ โอ้โห สามหมื่นจริงนะเนี่ย เออจริงๆว่ะเพื่อน super mega สามหมื่นสามร้อยครับผม รู้แตกเหมือนตอนนั้นเลยอะ แต่คูณไม่เหมือนกันนะครับโอ้โหแตกเหมือนตอนนั้นเลย มาสามหมื่นครับโอ้โหมาเพิ่ม bet ไปเลย เพิ่ม bet ใส่เลยนะครับสูงสุดไปเลยฮะเอาลองดู ลองดูครับ ไล่ไล่ bet ไปแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ลองดูโหจากทุนห้าสิบบาท <laughs> เพื่อนๆคงว่าผมแน่เลยนะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหเรียบร้อยผมโดนเรียบร้อยนะครับ เอ้ยวายคู่อีกแล้ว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 ขอคูณหนักๆคูณตัวเบาเนี่ยขอคูณห้าได้ไหม คูณหนึ่งว่ะโอ้โหคูณเบาด้วยสามหมื่นครับผม bet สองพันนะจริงๆมันต้องได้เยอะกว่านี้เพื่อน bet bet เยอะอะ ไม่จ่าย อืม ไม่จ่ายว่ะ เอาผมกดเทอร์โบแล้ว โอ้หายไปสองหมื่นแล้วนะเพื่อน อย่างหนักแกเบียดสองพันนะกินโคตรกินโคตรหนัก โอ้โห คูณห้าผมสวยๆคูณยี่สิบห้า ห้าหมื่นครับผม เอาเอาสามตัวสามตัวห้าหมื่น คูณโคตรโหดนะเมื่อกี้คูณยี่สิบห้าเข้าเฉย เออ เจ็ดหมื่นครับผม เมื่อกี้มันจะสวิงลงแล้วนะแต่เข้าเฉยนะมันลงไปสองหมื่นแล้วนะครับ เนี่ยจะลงอยู่แล้วเพื่อน สวิงขึ้นลงขึ้นลงแบบน่ากลัวเลย ไม่จ่ายครับวายมา เกมนี้ไม่มี scatter ไม่มีโบนัสนะเพื่อนโอ้ยเต็มแผง คูณหกครับผมสองหมื่นแปดครับ เกมนี้มีแต่ฟีเจอร์วายคู่นะครับมีแต่ฟีเจอร์ไม่มีโบนัสนะคล้ายๆเกม เสือนะครับผม เกมเสือเลยนะครับถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ของทางค่าย พี จี นะคือแบบเขาถือว่าเขาทำมาใหม่นะครับเขาไม่ทำไม่ทำเกมแบบซ้ำเดิมๆนะครับอันนี้ถือเป็นเกมแบบฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับ ไม่เหมือนเกมเสือไม่เหมือนเกมอะไรที่เคยมีมาเลยนะผมรู้สึกนะนะครับใหม่เลยอะ แต่ช่องมันน้อยไปแค่นั้นเองผมว่านะช่องมันน้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีแค่สิบช่องเองอะครับ มันมีแค่สิบช่องแต่ว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมตัว ไอตัวอิโมจิไอตัวเนี้ยนะครับ มันก็น้อยนะสำหรับ น้อยน้อยพอที่จะลงลงให้แตกได้นะครับผมว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันจะมีพวก เอ บี ซี อะไรเงี้ยไอ้พวก เค คิว สิบ อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วซึ่งมันมาแทนพวกนี้แล้วมันทำให้การจ่ายการแตกมันน้อยนะครับผม ซึ่งเกมนี้ไม่มีนะผมว่าเป็นข้อดีเลยนะครับโอ้ลงสามหมื่นแล้วเพื่อน จากเจ็ดหมื่น โดนกินรัวๆเลยเนี่ย โอเคหรือเราจะพอที่ พอที่เท่าไหร่ดีอะไปให้สุดไหมเออไปสุดดีกว่าวะ นะ เอาสุดๆดูมันยอมไม่ได้ไงเพื่อนผมเคยได้ไปเจ็ดหมื่นอะ ว่ามันต้องจ่ายอีกอะ หรือเปล่าเออลงสองหมื่นแล้วจะลงหมื่นแล้วเพื่อน สี่พันนะ จ่ายยังเบาอ่ะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะเพื่อน สี่ไพทอ เฮ้ย คูณพันสองครับผม โอ้ลงหมื่นแล้วนะ มันจะไม่ไหว อ่ะมาครับผมฟีเจอร์ไวคู่ตัวแพง เฮ้ย เท่าไหร่ขอคูณหนักๆขอคูณหนักๆขอคูณหนักๆโอ้โห ขอหนักๆเป็นสองพันแล้วขอหนักๆขอคูณสองคูณสามโอ้โหไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าหก สี่หกหกสี่หกหนึ่งหกหกหนึ่งหกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่สองหมื่นสองแสนสี่ครับผม โอ้โหเมื่อกี้ไล่สูตรคูณเลยนะเออขี้เกียจรอ มาสองแสนห้าครับผม โคตรหนักครับโอเควันนี้ดูได้สิบบาท ดูได้สิบบาทวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับผมก็ใครอยากเล่นไปด้วยกันก็ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่เกมใหม่ยังไม่เข้าผมเล่นรอบพิเศษนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วก็มีความคิดเห็นอะไรยังไงนะมันเวอร์ไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ผมเล่นเสียหลายเสียไปเยอะนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นได้อย่างเดียวบอกก่อนนะว่าผมก็เล่นเสียเหมือนกันแต่ว่าผมเอาแค่คลิปที่ได้มาลงกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ ถือว่าเข้าใจกันนะนะครับผมก็ อ่ะจริงๆมันไม่มีใครแบบเล่นได้ทุกวันเล่นได้ตลอดนะครับไม่งั้นก็รวยไปแล้วนะครับผมไม่มาทำคลิปอย่างนี้หรอกนะครับ <laughs> ผมมีเล่นเสียนะแต่ว่าไม่ได้เอาคลิปมาลงนะครับเอาคลิปที่ได้มาลงกันนั่นเองเพื่อนเออโอเคเข้าใจนะโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับขอให้เพื่อนโชคดีรวยๆทุกท่านนะใครที่ คอมเมนต์อ่าคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เป็นหนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย